หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ไม่สรุปหมาหรือแมวหรือหมูเด้ง
อ้าว
เอาไปนะ
เอามา
คือแบบ
ชิ้นต่อไปจ้าทองม้วน
ม้วนเอาม้วนอ่ะอันนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับวันนี้ challenge สีม่วง
ใครชอบสีม่วงกดไลค์คลิปนี้เลย
และอยากให้ติทำ challenge อะไรกับน้องอีกสีอะไรคอมเมนต์กันมานะครับว่า vs สีอะไรกันดีคลิปนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าเราจะให้แม่เนี่ยเป็นคนเลือกว่าเราจะได้กินอะไรใครหยิบก่อนคนนั้นได้กินครับใครหยิบไม่ทันอดครับมาเลย
ขนมพวงองุ่นปันซี
อะไรวะมันปันซิ อันนี้อันไหนถูก
คติโท
ให้ค่ะ
อะไรคือปันฟิตนะ บิ๊กชิน
บิด
ไม่
มันไม่ใช่ อ้าว
ขนมบัวลอยเผือก
ไม่
เฮ้ยถูกไหมแม่
ถูกจ้า
เฮ้ยได้กินแล้วค่ะ
ไวจริง หยิบไม่ทันเราลืมเว็บกันหรือเปล่า
บัง
บอกแล้วให้เว็บก่อน
เอาเหรอ
อันต่อไปพาเลสเกาหลี
เอานี้แหละภาษาเกาหลี อ่ะหนูคิดว่าอะไร
อันนี้แหละ
ใครถูกครับมีไหม
อาโบทู
คืออะไรอ่ะ
นี่ไงภาษาเกาหลีหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะบ้า โอ๊ยยาก
นี่คือศัพท์ใหม่ของคุณแม่นะคะ
พาเลตเกาหลี
อ่านสิ
มันชื่ออะไร
นี่ภาษาเกาหลี
พาฟินเกาหลีไม่ใช่พาเลตเกาหลี
แม่ก็ถูกอะค่ะ
ดวงมั่วจะชัดเลย เป็นรสอะไรอ่ะ
อ๋อรสข้าวโพดอบกรอบรสกลิ่นมันม่วงค่ะ
อันต่อไปจ้า เก็บมีดสตรอเบอรี่
เอาเยอะไม่แน่เลย อันนี้แน่เลย
มันมีแต่องุ่นมันไม่มีสตรอเบอรี่เลย
เบอร์รี่เบอร์รี่
ใครถูก
ไม่มีใครถูกเลย
โอ้ย อะไรอ่ะ
นมอัดเม็ด
ฮะเดี๋ยวมันมีเหรอ
นมอัดเม็ด
อ่ะอันนี้แหละเดาว่านี้อะไร
อันนี้ใครไม่รู้อะ
ใครถูกมีไหม
คติ
มันไม่ใช่นม มันคือลูกอม
รวมรสองุ่นน่ะ
มันไม่ใช่นมอัดเม็ดโอ้ย
การเดา100%
สรุปเหมือนเดาแล้วเราว่าอะไรอุ้ยเป็นเม็ดนี้ครับผมนี่ไม่ใช่นมนะทุกคนมันจะเป็นลูกอมเพรมอ หอมมากรสองุ่น
ชิ้นต่อไปจ้าทองม้วน
เอาม้วนอ่ะอันนี้กลมๆมา
อันนี้ก็ได้ไม่รู้อะ
อะไรไม่ได้เอาวันนี้หมดเลยว่ะอ่ะใครถูกแม่
ขันติถูก
ทองม้วน่
แม
ทองม้วน
บ้านนี่เขาเรียกเวเฟอร์เขาไม่ได้เรียกทองม้วน เป็นแท่งๆแบบนี้เลยนี่มีเคลือบไส้ช็อกโกแลตข้างในด้วย
ว้าว
ชิ้นต่อไปเต้าหู้ชีส
เต้าหู้ชีสอุ๊ย
อัดได้ละค่ะนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ โบเก่งมาก
แล้วจะกินยังไง
ยังสับสนกับคำศัพท์แต่ละอย่างอยู่
อ้าว ช่วยด้วย
อีกแล้วเกิดมาไม่เคยแกะ
โอ๊ยลงอ้วกไปแล้ว
อุ้ยมันมีชีสข้างในอะทุกคนน่ากินมากเนอะ
ต่อไปจ้า เปาเค้กเผือก
เฮ้ย
ขนมปัง
เอา ถูกไหม
ถูกจ้า
ยังหาไม่ทันเลย
ซาลาเปาเค้กเผือกก็เขาบอกเปาเค้กเผือกมันก็มีซาลาเปาอยู่อันเดียวในเนี้ย อุ้ย สีม่วงน่ารักมากนี่โอ้
หอมอ่ะ
มีไส้เป็นไส้แบบเผือกเป็นก้อนๆแบบนี้เลยอ๋อ
น่ากินมาก
ไส้เยอะมากเลยอะแบบเป็นก้อนอย่างนี้เลย
ชิ้นต่อไปเอาของอ่อนๆบ้าง
อ่อนๆ
อะไรวะ
วุ้นหมาวุ้นแมววุ้นหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ไม่สรุปหมาหรือแมวหรือหมูเด้ง
อ้าว
เอาไปนะ
เอามา
งงไปหมด สับสน
ถูกไปแค่
ถูกอยู่แล้วแหละมีตัวเดียว
อ้าวหัวขาด
น้อง น้อง น่ากลัว
อืม
จิตใจทำด้วยอะไรอะแล้วหมูเด้งจะกล้ากินไหมเนี่ย
ชิ้นต่อไป องุ่นชีส
ฮะ
ฮะ
อันนี้หรือเปล่า
องุ่นชีสเหรอ โอ้โหเอาอันนี้เลยวะ องุ่นชีสถูกไหมมีใครถูกไหม
ขันติถูก
ดูยังไงเป็นชีส
ชีสกี่โมงวะ
ดูยังไง
ชีสนี่อ๋อมันอาจจะยืดก็ไม่ยืดนะ
อ๋อมันมีไส้ข้างในอะชีสไง
อ๋อ เป็นเจลลี่แบบ
ว้า
เอาเนี้ย
ว
น้ำองุ่น
นี่เหรอ
ใครถูก
ขันติถูก
อ๋อ
อัดก็นำองุ่นไงเฮ้ย
นี่มันเยลลี่เปล่า
อุ้ยพี่ซีน้องนูนิว อดใจไว้ไหมไว้ก็จะอะไรกันนะ อันนี้คือดูดแล้วเลยอ่ะ หนึบๆทุกคน อร่อย
น้ำชาไข่มุก
ฮะ
น้ำชาใคร
ไหนอ่ะ
อุ้ยอย่าลื้อล้มหมด
เฮ้ยเจอแล้วอันนี้หรือเปล่า
มันไม่ใช่น้ำเป็นลูกอม
โบถูก
มันเป็นลูกอมมา
น้
อุ้ยสีสวย รสอะไรอ่ะ
ชาไข่มุก
ชิ้นต่อไป บ็อกกี้ขนมลูกอม
ฮะป๊อกกี้ขนมลูกอม
ป๊อกกี้ มันไม่มีป๊อก
อันนี้ลูกอมเหรอ
ลูกอม ลูกอันนี้อะ
ขันติถูก
อะไรคือป๊อกกี้
อะไรคือป๊อกกี้กัมมี่ไม่ใช่ป๊อกกี้
ป๊อกกี้มันต้องเป็นแท่งไม่ใช่เหรอ
ป๊อกกี้ขนมลูกอม เจ้าของแบรนด์กำหมัดแล้วนะ อ้าว โอ้ยป๊อกกี้
ชิ้นต่อไปถั่วหิมพานต์
อันนี้หรือเปล่า
มันเป็นถั่วหรือเป็นมะม่วง
ขันติถูก
อ๋อนี่มันแอลมอนด์
เอามั่วนี่ของฉันมะม่วงหิมพานต์ทุกคน
ขันติอย่ากินหมดนะแบ่งให้แม่มั่ง
สรุปใครถูกนะแม่ถูก ตอนเนี้ยคนเกลียดสุดคือแม่ไม่รู้ว่า